สวัสดีพี่น้องที่รัก ปลานะ ถ้า ไม่มีความปรารถนาที่จะว่ายทวนน้ำ มีแต่ความรู้สึกระทดท้อห่อเหี่ยว ซึ่งปลาคงไม่มีความรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นหรอกพี่น้อง แต่แค่นำเอาปลา มาเปรียบเทียบกับชีวิตคนเท่านั้น ถ้าปลานะไม่มีใจอยากจะว่ายทวนน้ำ หรือในความเป็นจริงสำหรับสำหรับปลาก็คือ การที่มันป่วย มากๆ มันมีโรค มันหมดเรี่ยวแรงเต็มทีแล้ว มันถึงไม่มีแก่ใจที่จะว่าย ทวนน้ำขึ้นไปได้ มันก็เลยต้องยอมปล่อยตัวของมันให้ลอยตามกระแสน้ำขึ้นลง ไปอย่างนั้นเอง <coughs> แล้วในที่สุดมันก็คงจะต้องตาย และลอยเน่าอืดอยู่ในน้ำนั่นแหละ เมื่อเอาปลาที่ไม่ยอมว่ายทวนน้ำแล้วอย่างนั้นมาเปรียบเทียบกับชีวิตคนเรา มันก็เหมือนกับว่าคนคนหนึ่ง นั้น หมดอาลัยตายอยากในชีวิตของเขาเสียแล้ว เขาจึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามยถากรรม เขาไม่คิดอยากจะทำอะไรทั้งสิ้น มีปัญหาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรใดๆอีกแล้ว ไม่สนใจว่าตัวเองจะอยู่อย่างไร <coughs> จะมีกินหรือไม่มีกิน บ้านช่องจะถูกจะถูกยึด จะต้องไปนอนข้างถนนวันไหน เขาก็ไม่คิดอะไรอีกต่อไปแล้ว พี่น้องที่รักในทางความเชื่อของเราคริสตชน มีคำในทางพระเขาบอกว่า การที่คนหนึ่งมีใจอยาก จะชิดสนิทกับพระเป็นเจ้า ถือเป็นพระพรอันประเสริฐที่พระ ทรงโปรดประทานให้แก่คนคนนั้นเลยทีเดียว อะไรกัน การที่คนคนหนึ่งอยากจะใกล้ชิดพระ แทนที่จะเป็นความดีของเจ้าตัวเขาที่มีใจอยากจะใกล้ชิดพระอย่างนั้น กลับมาบอกว่าเป็นพระพรที่พระประทานให้คนคนนั้น ทำไมไปยกประโยชน์ความดีให้กับพระเสียได้เล่า ทำไมไม่ชมคนคนนั้น ที่เขา มีใจอยากจะใกล้ชิดพระ <coughs> ทำไมถึงได้ไปชมพระอย่างนั้น คนไม่มีความดีเลยหรือไง ที่อยากสวดอยากไปวัดอยากรำพึง อยากเข้าฌานอยากชิดสนิทกับพระ ทำไม พี่น้องที่รัก พี่น้องรู้ไหมว่าพระ เดินเหินอยู่ข้างๆเราตลอดเวลานะพี่น้องรู้ไหม พี่น้องเชื่ออย่างนั้นกันบ้างไหม ถ้าพี่น้องเชื่อกันแล้วก็ พี่น้องก็จะต้องยอมรับกันแล้วใช่ไหม ว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นพระกัน มันก็เพราะเราทำอะไรไม่ดีสักอย่างหนึ่ง <coughs> แน่นอนเลย มันถึงทำให้เราไม่สามารถ จะมองเห็นพระได้อีกแล้ว เราจึงได้แต่ต้องใช้ความเชื่อมาช่วยให้เรา พอจะตระหนักในวิญญาณของเราได้ ว่าพระ ทรงเดิน เคียงข้างเราอยู่ทุกเวลา ทรงนั่งข้างๆเรา พระทรงสนทนาพูดคุยกับเรา แล้วเราก็ไม่ได้ยินพระองค์อีกต่อไปแล้ว เราได้แต่คิดเอาไปกันเองว่าพระจะต้องพูดอย่างนี้กับเรา แน่นอน ซึ่งเราจะคิดถูกคิดผิดกันหรือเปล่าเราก็ไม่อาจรู้ได้ เราก็เลยต้องมานั่งเรียนคำสอนกันยกใหญ่ มาให้คนเก่งๆ ในวัดเขาช่วยแปลความเข้าใจของเรากันให้ดีๆ มีหลักความเชื่อกันซะหน่อย จะได้รู้ ว่าพระน่ะทรงคิดอะไรของพระองค์บ้าง แล้วเราก็จะได้นำเอามาใช้เป็นแนวทางในการคิดคำนึงของเราว่าพระคงจะพูดกับเราอย่างนี้นะ เราจะได้ไม่ไปคิดเพ้อเจ้อของเรากันเอง ซึ่งเราหลายคนก็มักจะชอบที่จะคิดเพ้อเจ้อกันเองซะด้วย เพราะฉะนั้น ถึงได้ต้องระวังความคิดกันซะหน่อย ด้วยการมีผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านคอยประคองความคิดของสังคมกันนะพี่น้อง นั่นแหละ เราเชื่อว่าพระทรงอยู่เคียงข้างเรา ทรงสนทนาพูดคุยกับเรา แต่เรามองไม่เห็นพระองค์อีกแล้วในโลกนี้ เราไม่ได้ยินเสียงพระองค์พูดคุยกับเราอีกแล้วในโลกใบนี้ เราได้แต่ใช้ความเชื่อของเรา ทำให้ตาวิญญาณของเรามองเห็นพระกัน เราได้แต่ใช้ความเชื่อทางวิญญาณของเรา ทำให้เราได้ยินเสียงของพระกัน นั่นแหละอาศัยแต่เฉพาะความเชื่อที่อ่อนแอของเราเท่านั้น เราจึงพอจะเห็นตัวพระและได้ยินเสียงพระ ได้ยินได้เห็นเพียงเราเรา เท่านั้น เราได้เห็นและได้ยินพระองค์ไม่ชัดเจน ด้วยตาและหูของเราอีกต่อไปแล้ว และมันจึงทำให้เรา หันไปสนให้ความสนใจกับสิ่งอื่นที่มาล่อลวงเรามากกว่า เราจึงไปได้ยินเสียงอึกกระทึกจากสิ่งที่มาล่อลวงเราได้ง่ายๆมากกว่า ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากพระมากเป็นพิเศษ เพื่อที่จะทำให้เรามีเครื่องช่วยขยายการมองเห็น เป็นแว่นตาวิเศษ เครื่องช่วยขยายการได้ยิน เป็นลำโพงรุ่นพิเศษ มาแชลอะไรก็แล้วแต่ <laughs> นะ J เจ บี แอล ฮะ นั่นก็คือพระพรอันประเสริฐ ที่พระทรงโปรดประทานแก่คนคนนั้นนั่นเอง พระทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้มีปรีชาและรอบรู้ แต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า หมายความว่าอะไร หมายความว่าเฉพาะคนที่มีใจสุภาพ ไม่อวดรู้คิดว่าตัวเองฉลาดเสียเหลือเกิน ไม่คิดที่จะเอาแต่ไปหาอะไรมาเพิ่มพูเพิ่มพูนตัวเองกัน โดยไม่สนใจความรักที่พระมีให้ตัวอยู่ก่อนแล้วนั้น แล้วสุดท้ายก็ไปทำตัวใช้ไม่ได้กับผู้คนเข้าไปทั่ว แต่ถึงเวลาก็มาทำเป็นศรัทธาดิบดีเหลือเกินในวัดอย่างนั้น คนอย่างนี้เรียกว่าคนจองหองสำหรับพระ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีวันได้ยินคำสอนของพระ จะไม่มีวันชายตามามองพระที่เดินข้างๆเขากันหรอก เขาจะไม่มีวันไปฟัง อย่าว่าแต่ได้ยินเลยพี่น้อง เขาไม่ต้องการจะฟังคำสอนของพระ จะไม่มีวันชายตามามองพระที่เดินข้างๆเขากันหรอก ไม่ใช่ว่าพระจะไม่อยากให้เขาได้เห็นได้ยินพระองค์ก็เปล่า แต่เป็นเขาที่ไม่ใส่ใจพระเองต่างหาก จะว่าไปนะ ก็เสียเวลานะ ที่เขาไปทำพิธีอะไรต่อมีอะไร ให้พระมากมายพวกนั้นน่ะ ทำแต่ไม่ต้องการจะมีพระ ไม่ต้องการจะเห็นพระ ไม่ต้องการจะฟังพระ พระพรอันประเสริฐที่พระประทานให้แก่มนุษย์ เราที่ สุภาพ กันนี้ ก็จะช่วยให้คนคนนั้น มีใจที่ อยากจะเป็นเหมือนปลาที่ยังมีแรง ที่จะว่ายทวนน้ำเมื่อต้องการได้นั่นเอง แล้วปลาที่ยังแล้วปลาที่ยังมีแรงที่จะว่ายทวนน้ำเมื่อต้องการ ในความหมายของเรามนุษย์คืออะไรเล่าพี่น้อง มันก็หมายความว่า คนคนนั้นยังคงมีแก่ใจที่อยากจะมีชีวิตของตัวอยู่ต่อไปนั่นเอง คนที่ยังอยากจะมีชีวิตของตัวอย่างนั้น แท้จริงแล้วก็คือคนที่อยากมีพระ เพราะคนที่อยากจะชิดสนิทกับพระอย่างแท้จริง คนที่ไปวัดไปสวดไปร่วมมิสซาคนที่เพ่งฌาน จะต้องไม่ใช่คนที่ไม่เข้าสังคม ไม่ไปทำงาน ไม่กระตือรือร้น ไม่รู้ร้อนรู้หนาว เอาแต่อยู่ไปวันๆ เอาแต่ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆรอวันตาย เหมือนอย่างคนที่บอกไปทีแรกอย่างนั้น แต่เขาจะต้องเป็นคนที่ มีชีวิตชีวาในตัวเอง มีความสนอกสนใจอยากจะไปทำงาน อยากจะไปอยู่ร่วมกันกับผู้คน อยากเข้าสังคม ถึงมันจะต้องเหนื่อยต้องลำบาก ต้องสู้กับปัญหา ต้องไปขัดแย้งกับผู้คนก็ตาม แต่เขาไม่ได้ไปทำอย่างนั้นเพราะเขาเกลียดตัวเอง และเกลียดคนอื่นแต่อย่างใด ตรงข้ามเขาทำ ไปเพราะเขารักตัวเองและรักคนอื่นอย่างมาก มันอาจจะดูคล้ายกันก็จริงนะพี่น้องนะ ระหว่างคนสองประเภทอย่างนั้น ที่ก็ดูขึงขังจริงจังและชอบทะเลาะกับคนอื่นตลอดเวลา แต่มันไม่เหมือนกันเลยพี่น้อง คนที่ไม่มีความสุขกับตัวเองและไม่ชอบคนอื่น จะดูขึงขังเคร่งเครียดและชอบทะเลาะกับ คนอื่น เพราะเขาเกลียดตัวเองและเกลียดคนอื่นไปด้วย แต่คนที่มีความสุขกับตัวเองและมีใจรักคนอื่น ก็จะดูขึงขังและชอบที่จะทะเลาะกับคนอื่นก็เหมือนกัน แต่เป็นเพราะเขารักตัวเขาเองอย่างที่พระรักมากเหลือเกิน และเขาเองก็ยังรักคนอื่นเหมือนอย่างที่พระรักเขาด้วยเช่นกัน เขาจึงอยากจะแลกเปลี่ยนความนึกคิดทุกแง่ทุกมุม อย่างเอาจริงเอาจังเหมือนกับทะเลาะ เขาจึงขึงขังเอาจริงเอาจังในการทำงาน ในการใช้ชีวิต และ เขาจึงอยากจะแลกเปลี่ยนความนึกคิดทุกแง่ทุกมุม อย่างเอาจริงเอาจัง กับคนอื่น จนเหมือนกับ ชอบชวนทะเลาะ แต่ เป็นการ ทะเลาะ ที่หาใช่เพื่อจะทำลายความเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่เพื่อ ความสามารถเพื่อสามารถ ใช้ การทะเลาะนั้น ให้ คนทุกคน ช่วยกัน หาทาง ที่จะสร้าง ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ในระหว่างผู้คนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปต่างหาก สร้าง ด้วยการ พยายามจะบีบรัดตัวเองเข้าหาคนอื่นอย่างหนักแน่นเอาจริงเอาจัง มากที่สุดเท่าที่จะ มากได้ นั่นเอง เพราะอะไร เขาถึงต้องทำอย่างนั้น เพราะคนที่มีพระจริง เขาจะต้องรักศักดิ์ศรีในตัวเขาเอง เขาจะต้องมีใจอยากจะมีชีวิต เขาจึง กระตือรือร้น ในการใช้ชีวิตอย่างนั้น แล้วเขาก็จะต้องมีใจอยากจะอยู่กับคนอื่น อยากจะเข้าสังคม อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวบ้าน อยากจะไปรัก ไปอดทนคนอื่น เพราะ เขาเข้าใจดี ว่าการอยู่ร่วมกันกับคนเหล่านั้น คือหนทางสวรรค์ ไม่ใช่การจะเอาแต่อยู่คนเดียว ไม่เอาใคร เขาจึง ทำตัว เหมือน ต่อสู้ แลกเปลี่ยน ความคิดเห็น จนเหมือนชวนทะเลาะ จนเหมือนจะชวนทะเลาะ ตลอดเวลาอย่างนั้น หมายเหตุ ต้องไประวังดีๆด้วยนะว่าการเป็นคนอยากมีชีวิต อยากจะไปทำอะไร และอยากจะไปเข้าสังคม อยากจะอยู่ร่วมกันกับคนอื่น นั้น จะต้องไม่นับที่จำนวน แต่ให้ดูที่คุณภาพ และอีกข้อหนึ่งก็สำคัญไม่แพ้กัน คือคุณภาพของการตัดสินใจ แนวคิดหรือวิธีการของคนคนหนึ่ง ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ นั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณภาพเดียวกันในการตัดสินใจแนวคิดและวิธีการของอีกคนหนึ่งเสมอไป แน่นอนอาจจะมีแนวทางที่เป็นค่านิยมของคนทั่วไปที่ถือเป็นมารยาท ค่านิยมวัฒนธรรมอะไรทำนองนี้ได้ แต่ในที่สุดแต่ละคนก็ยังมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลือกด้วยตัวเขาเองว่าจะทำอะไร มากน้อยแค่ไหน ตามแต่ใครจะคิดได้ด้วยตัวเขาเองอยู่เสมอ ใครก็ไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินพิพากษาใครได้ มีแต่จะต้องเคารพให้เกียรติกันและกันเสมอเท่านั้น นี่แหละพี่น้องที่รัก ดังนั้นพี่น้องลองไปสำรวจตัวเองดูซิว่า เราเป็นปลาแบบไหน เป็นปลาที่ยังว่ายทวนน้ำได้ทุกเมื่อเมื่อต้องการ หรือเปล่าหรือไม่อยู่หรือไม่ หรือเราเป็นปลาที่ไม่อยากจะว่ายทวนน้ำอีกต่อไปแล้ว คือถึงอยาก จะว่ายทวนน้ำถึงจะอยากว่ายทวนน้ำก็ไม่มีปัญญาจะว่ายได้แล้ว เราเหมือนคนไม่กระตือรือร้นอะไรแล้ว อะไรแล้ว ใจเรามันไม่รู้สึกดีกับตัวเองเอาซะเลย เราไม่คิดอยากจะทำอะไรทั้งนั้นแล้ว เราเบื่อไปหมด เราไม่กระตือรือร้น จะคิดแก้ไขปัญหาอะไรทั้งสิ้น เราเอาแต่บ่นอย่างเดียว เราไม่คิดจะหาหนทางสู้อย่างคนมีใจอย่างพระกันแล้ว เราจะเอาแต่ความคิดอย่างผีปีศาจ ที่จะเอาแต่บ่นว่าชะตาชีวิตของตัว และบ่นว่า คนอื่นทุกคนไปหมด และเราไม่คิดที่จะรับฟังความคิดเห็นของใครทั้งนั้น เราคิดว่าการร่วมความคิดร่วมลงมือทำอะไรกับคน มันไม่มีประโยชน์ มันเสียเวลา เรารู้สึกว่าการต้องไปยุ่งกับคน มีแต่ปัญหา สู้ทำอะไรคนเดียวไม่ได้ หรือสู้ไม่ทำอะไรของเราคนเดียวอย่างนี้ ไม่ได้ เราเป็นคนอย่างนี้กันแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้กันละก็นะพี่น้อง การไปวัดเอ่ย การไปสวดกันเอ่ยการไปทำพิธีอะไรต่อมีอะไรสารพัดเอ่ย มันก็จะไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น เพราะมันไม่ได้เป็นการมีชีวิตชิดสนิทกับพระแต่อย่างใด เราไม่เอาตัวเอง ก็เราไม่เอาตัวเอง แล้วเรา ก็ไม่เอาใครเขาด้วย นะ ถามว่าทำไม นั่นก็ดูได้จากที่เพราะเรา ไม่มีความสุขในการมีศักดิ์ศรีในตัวของเราเองเลย และเราก็ไม่มีความสุขในการจะไปอยู่ร่วมกันกับคนอื่นอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย รู้จักแบ่งปันความคิดอ่านกับเขาอย่างที่พระสอนเรา นั่นเองด้วย เรา ไปวัดกลับมาบ้าน แล้วเราก็ไม่เอาสิ่งที่พระสอน มาพยายามปรับใช้ ก็ไม่คิดจะเอาสิ่งที่พระสอนมาพยายามปรับใช้ ในชีวิตของเราเลย แล้วเราจะเรียก แล้วจะเรียกว่าเรามีชีวิตชิดสนิทกับพระได้อย่างไร จริงไหม เออถ้าเราพยายามลองเอามาลงมือ ทำสักหน่อย แล้วทำไม่ได้ก็ว่าไปอย่าง แต่นี่ไม่เลย เราเอาแต่ไม่มีความสุข กับชีวิตตัวเอง แล้วเราก็ไม่อยากจะร่วมแรงสังสรรค์กับใครเขาเลยอีกด้วย พอจะทำอะไรกับใครเข้าหน่อย เราก็จะเอาแต่ยัดเยียดความคิดของเรา ให้เขา แต่เราไม่รู้จักที่จะฟังคนอื่นเขาบ้าง เลย จะว่าไป เราก็มีชีวิตเหมือนปลาที่ไม่สามารถจะว่ายทวนน้ำได้แล้วนั่นเอง คือ เราเป็นคนที่ ไม่มีชีวิตชิดสนิทกับพระอะไรทั้งนั้น เราไม่เอาตัวเอง และไม่เอาใครเลย ถึงภายนอก เราหลายคน อาจจะดูว่าเป็นคนศรัทธาไปวัด แต่มันก็จะแห้งแล้งอยู่ข้างใน ชีวิตไม่ต่างอะไรกับคนที่หมดอะไรตายอยากในชีวิตไปแล้ว ที่เขาไม่อยากจะทำอะไร เพราะการที่เขา ไม่อยากจะทำอะไร และไม่อยากจะยุ่ง กับใครเขาแล้ว นั่นเอง เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะเขาทำแต่เรื่องที่เป็นกิจการภายนอก แต่เป็นคนที่ไม่รู้ที่จะจัดการเรื่องชีวิตภายในอะไรเลย เขาทำอะไรดีๆภายนอกมากมาย โดยเขาไม่รู้ตัวหรือ ว่าเขา ไม่สนใจเลยว่าภายในวิญญาณของเขา จะแห้งแล้งแค่ไหน จะปราศจากการทำตามน้ำพระทัยของพระอย่างไรบ้าง เขาไม่สนใจในคุณค่าของตัวเขาเองที่มีพระรักเขาอย่างดีแล้ว เขาไม่รัก เขาไม่รักคนอื่นเลย เขาเอาแต่ไปทำดีภายนอกเพื่ออวดตัวเขาเองเท่านั้น เขาเอาแต่ทำดีเพื่อจะอวดให้ตัวเขาสำคัญขึ้นอย่างนั้น เขาไม่คิดหรือว่าตัวเขาสำคัญเพราะมีพระรักเขาอยู่แล้วนะ โดยที่เขาไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเพื่อความดีให้กับคนอื่นเลย เขาไม่ได้คิดที่จะมีกันและกันกับคนอื่นอย่างจริงจัง แต่เขาใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะหาอะไรมาทำให้ตัวเขาเอง มีค่ามากขึ้นเท่านั้นเอง การที่เขาไม่รักตัวเองอย่างที่พระรัก และไม่รักคนอื่น เลยอย่างนี้ มันก็คือคนที่ไม่มีชีวิตชิดสนิทกับพระนั่นเอง และคนอย่างนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับปลาที่ไม่มีแรงจะว่ายทวนน้ำได้แล้ว เขาคือปลาที่กำลังรอวันตาย และเน่าอืดอยู่ในแม่น้ำชีวิตนั่นแหละ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ